ทุกนาทีชีวิต ฟัง พระวจนะเคลือบจิตวิญญาณ มารไร้โอกาสแตะ เรามาฟังอาจารย์พนิตามิ่งพันธ์และทีมสาวกชุมชนพระพร แบ่งปันหนุนใจเติมเต็มกับชีวิต แล้วเราจะผ่านพ้นเหตุการณ์ทุกอย่างสู่พระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะของอ้นค่ะตอบสนองพระวจนะของคุณจ๋าและทุกท่านที่นำมาในวันนี้นะคะของอ้นเป็นกาลาเทียบทที่5ข้อ19ถึง21ค่ะ การงานของเนื้อหนังนั้นเห็นได้ชัดคือการล่วงประเวณีการโสโครกการลามกการนับถือรูปเคารพ การถือวิทยาคม การเป็นศัตรูกันการวิวาทกันการริษยากันการโกรธกัน การใฝ่สูงการทุ่มเถียงกันการแตกก๊กกัน การอิจฉากัน การเมาเหล้า การเล่นเป็นพาลเกเรและการอื่นๆในทำนองนี้อีก อเมนค่ะพระเจ้าไม่ปรารถนาให้เรากระทำในสิ่งพวกนี้เพราะการกระทำในสิ่งพวกนี้เป็นการกระทำตามเนื้อหนังของทางโลกแต่เราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำในชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงเราที่เราจะไม่เป็นในตามหัวข้อพวกนี้นะคะเพราะพระเจ้าไม่ปรารถนาให้เราเป็นคนเช่นนี้ขอบคุณพระเจ้าค่ะขอพี่หงช่วยเสริมค่ะ
เมื่อวานนี้คุณสมควรได้เอาพระธรรมโรมบทที่8ข้อ5มาว่าฝ่ายเนื้อหนังกับฝ่ายวิญญาณ เพราะนั้นสิ่งที่คุณอ้นเอามาวันนี้ก็คือฝ่ายเนื้อหนัง เพราะนั้นในพระธรรมโรมบทที่8ข้อ6ถึงได้บอกว่าฝ่ายเนื้อหนังคือความตาย เมื่อเรารู้มันคือความตายอ่ะแล้วเรายังจะเข้าไปเกลือกกลั้วกับความตายอ่ะอันนั้นก็คือคนที่ตาบอดเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ฝ่ายวิญญาณคือชีวิตและสันติสุข เราก็เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดวันนี้พี่น้องในชุมชนพระพรเลือกฝ่ายวิญญาณอยู่แล้วอย่าได้หันกลับไปอยู่ฝ่ายเนื้อหนังนะคะแม้แต่เพียงสักนิดหน่อยก็อย่าพยายามทำ
เพราะพระองค์จะรับสั่งเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ในเรื่องท่าน ให้ระแวดระวังท่านในทางทั้งปวงของท่าน เขาทั้งหลายจะเอามือประคองชูท่านไว้ เกรงว่าเท้าของท่านจะกระแทกหิน ท่านจะเหยียบสิงห์และงูเห่า ท่านจะย่ำสิงห์หนุ่มและงู เพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรัก เราจะช่วยกู้เขา เราจะป้องกันเขาไว้ เพราะเขารู้จักนามของเรา เมื่อเขาร้องทูลเรา เราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก เราจะช่วยเขาให้พ้น และให้เกียรติเขา เราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาว และสำแดงความรอดของเราแก่เขา ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ลูกขอบพระคุณพระองค์ สำหรับพระวจนะของพระองค์ ที่เป็นพระสัญญาในพระธรรมสดุดี 91 ตั้งแต่ข้อ
อาเมน
1 ถึงข้อ 16 นั้นที่เป็นความจริงและยืนยันถึงการปกป้องคุ้มครองลูกทั้งหลายในยามยากลำบาก
อาเมน
พระองค์เป็นร่มเงาให้กับผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์นั้นจะปลอดภัย พระองค์จะให้พร้อมทั้งครอบครัวของเราลูกหลานของเราทุกทุกคนก็ปลอดภัย และเรามั่นใจในความรักความเมตตาของพระองค์ที่มีให้กับเรานั้นว่า
เอเมน
พระองค์จะไม่ให้ภัยใดๆที่จะเข้ามาใกล้เราได้ ลูกทั้งหลายจึงเชื่อและวางใจ ในพระองค์ ลูกจึงกราบขอบพระคุณพระองค์ ลูกจึง